มาเก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะฮะ ข้อนี้เนี่ยใน choice มีคำว่า encourage รูปต่างๆกันนะฮะ สังเกตนิดนึงช่องว่างเนี่ยอยู่หลัง preposition คือ of และอยู่หน้า preposition ด้วยคือ from ลองตัด choice กัน ข้อ A encourage เป็น verb ฮะมันจะมีความหมายแปลว่าสนับสนุนส่งเสริม encourage สนับสนุนส่งเสริมนะฮะ ส่วนข้อ B boy ก็เป็น verb เหมือนกัน แต่เป็น verb ที่เติม ed อาจจะเป็นช่อง 2 หรือช่อง 3 ก็ได้นะฮะ ทีเนี้ยถ้าเกิดเป็น verb น่าจะผิด เพราะว่าหลัง of หรือหลัง prepo เนี่ยมันจะเป็น verb แท้ไม่ได้ อย่าง verb pure เนี่ยมันอาจจะเป็น verb แท้ที่เรียกว่า present sim ดังนั้นผิดไปก่อนแล้วกันเนาะ ส่วนข้อ B boy ก็อาจจะผิด เพราะถ้าเกิดเป็นช่อง 2 เนี่ยก็เป็น verb แท้ไม่ได้ เพราะหลัง prepo หรือหลังส่วนขยายห้ามมี verb แท้นะฮะ หลัง prepo ห้ามมี verb แท้ verb ช่อง 3 ก็ไม่ได้ เพราะไม่มีโครงสร้างที่มี prepo ดักหน้าดักหลัง แล้วก็ช่อง 3 ตรงกลางเนี่ยมันไม่มีนะฮะ ก็ผิดไปอีก1 choice เหลือข้อ C กับข้อ D dog C cat มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็น verb ing verb ing บางครั้งเขาอาจจะอยู่ในรูป gerund gerund คือการเอา verb มาเติม ing เพื่อให้กลายเป็นคำนามนะ เช่น run เป็น running วิ่งเป็นการวิ่ง walk เดินก็เป็น walking การเดินอย่างเงี้ย ทีเนี้ยพออยู่หลัง preposition มันสามารถเป็นคำนามได้แน่นอน นึกถึงคำว่า on the table อะ table เป็นคำนามอยู่หลัง on ได้ถูกไหมดังนั้นเป็นคำนามได้ gerund ก็เป็นคำกึ่ง verb กึ่งคำนาม อยู่หลัง prepo ได้นะจริง ๆ แล้ว D dog ก็ได้เพราะ ment เป็นคำนามแน่นอน ship anti ment ship anti ment เป็นคำนามแน่นอน ดังนั้น C cat กับ D dog เข้ารอบ เอ๊ะเราจะตอบอะไร KruBird ไปค้น dictionary มาให้นะฮะเขาบอกว่าคำว่า encourage ถ้าเป็น verb เนี่ยมันจะเป็น verb ที่ต้องมี object เสมอ ห้ามละ object ออกไป เพราะเขาบอกว่าสนับสนุนส่งเสริมไง ต้องบอกว่าสนับสนุนใคร Bert encouraged John in his ambition to become an actor. คำว่า ambition แปลว่าความทะเยอทะยานฮะ Bert เนี่ยสนับสนุนจอห์นมาก คือสนับสนุนมากให้จอห์นเนี่ยพยายามไขว่คว้า มีความทะเยอทะยานในการที่จะเป็นดาราอะไรเงี้ย คือสนับสนุนความทะเยอทะยานของจอห์นในการที่จะเป็นดารามาก เราจะได้มีเพื่อนดัง ๆ อะไรแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดละจอห์นออกไปได้ไหม ไม่ได้นะ ห้ามเขียนว่า Bert encouraged in his ambition ไม่ได้ ดังนั้นยังไงยังไง encourage ต้องมี object เสมอ ทีนี้ gerund มันเป็นกึ่ง verb กึ่งคำนาม ถึงแม้เติม ing แล้วนะ มันมีความเป็นคำนามก็จริง แต่มันก็มีความเป็น verb ด้วย ดังนั้นเนี่ยถ้ามองว่าเป็น verb มันจะต้องมี object แต่ว่าหลังช่องว่างเป็น from เลย ไม่ใช่ object ฮะ ดังนั้นเลยผิดไป ตอบเป็นข้อ D dog ตอบเป็นคำนามที่แท้ true ดีกว่า ถึงแม้ความหมายจะคล้ายกันเนาะ encouraging ก็คือการสนับสนุนส่งเสริม encouragement ก็การสนับสนุนส่งเสริม แต่ตอบ D dog เพราะว่ามันไม่มี object ฮะ จะใช้เป็น C cat ไม่ได้ เดี๋ยวแปลให้ฟังแล้วกัน เขาบอกว่า as a result of encouragement from most of residents residents แปลว่าผู้อยู่อาศัยในพื้นที่นั้นในเมืองนั้น The authority is constructing sidewalks sidewalk ก็คือฟุตบาทฮะ throughout the area authority แปลว่าผู้มีอำนาจ เช่น เจ้าหน้าที่ของรัฐบาล รัฐบาลหรือคนที่ดูแลพื้นที่นั้นอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเพราะว่า as a result of as a result of มีความหมายเหมือน because of นะ as a result of เพราะว่ามีการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้คนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นเป็นส่วนใหญ่เลย เจ้าหน้าที่คนที่มีอำนาจเนี่ยก็เลยก่อสร้างฟุตบาททั่วพื้นที่แห่งนั้นเลย ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติเฮ้ยเมืองเนี้ยมันไม่มีฟุตบาทแล้วจะเดินยังไง คนในเมืองไม่ค่อยพอใจและเขียนไปร้องเรียนอะไรเงี้ย เจ้าหน้าที่บอกอ่ะเดี๋ยวสร้างฟุตบาทให้ ลักษณะนั้นตอบเป็น D dog ค่ะ encouragement ครูเบิร์ตเคยไปเที่ยวสิงคโปร์หลายคนก็คงเคยไปเนาะบางท่านถ้ายังไม่เคยไปนะ แนะนำนะเป็นเมืองที่มีการจัดระเบียบพื้นที่ค่อนข้างเรียบร้อย เราสามารถเดินไปทั่วเมืองได้เลยเพราะฟุตบาทเขาค่อนข้างดี แตกต่างจากกรุงเทพในกรุงเทพฟุตบาทอาจจะไม่เรียบร้อยเท่า แต่เชื่อว่าเมืองไทยพัฒนาไปเรื่อยๆได้ เราต้องมองโลกในแง่ดีนะฮะฝากคำคมทิ้งท้ายนะครับเขาบอกว่า experience ประสบการณ์ is not what happens to you ประสบการณ์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะ It is what you do with what happens to you แต่ประสบการณ์คือสิ่งที่คุณทำกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ เขากำลังสื่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณไม่รู้อะแต่มันจะดีหรือไม่ดี กลายเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับว่าเรามามีปฏิกิริยาตอบโต้ยังไง เมื่อไม่นานมานี้เพิ่งประกาศผล Miss Universe Thailand ไปน้องแอนนาเสือได้มงกุฎลงหัวนะครับ ได้สวมมงกุฎของ Miss Thailand Universe ไปนะฮะ สิ่งที่เป็นที่พูดถึงก็คือว่าจริงๆ น้องแอนนาเสือเนี่ยเขามาจากครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไร คุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำงานเป็นคนเก็บกวาดขยะนะครับ ที่เรื่องอาชีพเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นสำหรับ KruBird เท่าไหร่ แต่ KruBird ขอพูดถึงแก่นของสิ่งที่น้องแอนนาเสือจะสื่อแล้วกัน คือน้องแอนนาเสือก็จะสื่อว่าเขาไม่ได้ร่ำรวยอะไรมาก แต่เขาเนี่ยพยายามคว้าโอกาสทุกๆอย่างที่เข้ามาได้ แล้ว KruBird ชื่นชมมากน้องข้อเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจบจากมอเกษตรด้านวิทยาศาสตร์ด้วยถูกไหมฮะ แล้วเวลาตอบคำถามก็ตอบได้ค่อนข้างฉลาดมาก บอกตามตรงว่าถ้าให้ KruBird ไปตอบเนี่ยตั้งสติไม่ได้เลยนะฮะ ทีเนี้ย KruBird ชื่นชมน้องเขาตรงไหนรู้ไหม เพราะว่า KruBird อะจำได้ว่าตอนเรียนมหาลัยอะKruBird มีเงินใช้แบบพอดี เวลาจะซีร็อกชีตอะไรก็ไม่ต้องไปกังวลมาก ลองคิดดูฮะ ไม่ต้องเป็นน้องแอนนาเสือก็ได้ เป็นใครก็ได้ที่อาจจะไม่ได้มีเงินเพียงพอ ที่จะซีร็อกชีตหรือว่าสามารถที่จะซื้อ iPad หรือว่าซื้ออุปกรณ์การเรียนได้อย่างเต็มที่อ่ะเขาก็จะมีความกดดันเพิ่มกว่าคนที่มีเงินถูกไหมฮะ แต่ว่าน้องแอนนาเสือสามารถที่จะปรับตัวได้แอนนาเสือสามารถที่จะไม่ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ หรือเหตุการณ์ที่พบเจอ เขามีปฏิกิริยาตอบโต้กับเหตุการณ์นั้นในแง่ดี จนเขาสามารถจบเกียรตินิยมได้ จนกลายเป็น Miss Universe Thailand ได้ ตรงเนี้ยน่าชื่นชมแล้วก็เป็นสิ่งที่เรานำมาเป็นกำลังใจให้ได้ว่าเฮ้ยถึงแม้เราจะอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้ดีเลิศเลออะไร แต่เราลองพยายามทำให้ดีที่สุด ปรับจากร้ายให้กลายเป็นดีที่สุดเท่าที่ทำได้นะ ไม่ได้หมายความว่าเราห้ามท้อนะฮะแต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วกัน อย่างตอนนี้บางคนไม่มีเงินเรียนคอร์ส TOEIC เราก็สามารถที่จะศึกษาความรู้จาก YouTube จากเพจKruBird จากเพจติวเตอร์คนอื่นได้ ถึงแม้เนื้อหาจะไม่เรียง เราก็อาจจะอาศัยความขยันนิดนึงเอามาจัดเรียงเองอะไรแบบนี้ใครมีต้นทุนอยู่แล้วก็อาจจะลงเรียนเลย แล้วก็พยายามกระตุ้นตัวเอง ใครที่ไปสอบหลายครั้งแล้วยังไม่ผ่านสักที เราอย่าเพิ่งท้อเราก็มองว่าเฮ้ยบางคนน่ะเขาสอบไป10รอบนะกว่าจะผ่าน บางคนเนี่ยเขาท้อแล้วไปสอบอีกรอบหนึ่งผ่านเลย คือจังหวะชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน พยายามทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้าให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ